เอาละฮะวันนี้ก็กลับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น
E A Sports. It's in the game.
อี เอ Sport เจ เค นั่นก็คือ เอฟ ซี Mobile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเจอทีมอะไรชวนก็ไปคอยดูกันได้เลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าผมจะชนะไหมนะครับ ไปดู ตอนนี้ผมก็รอนะครับ เพราะเครื่องผมมันช้านะครับ อุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้ว แม่งเอ้ย สัตว์ปัญญาอ่อนเลี้ยวเน็ตกู จังหวะนี้นะครับ ได้เข้าเกมแล้วนะครับ จะเป็นยังไง จะได้เจอทีมอะไร ผมถ้าผมเจอทีมที่ผมอ่านไม่ออกคือผมไม่รู้นะ ถ้าทุกคนรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อย เอาแล้ว แมนยูผมเลเวลหกแล้วเหรอ โอ้ก็ไวอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอทีมอะไรแล้วมาคอยดูได้เลยนะทุกคน ตอนนี้ก็รอก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งหนีจากคลิปผมไปนะทุกคน แล้วผมก็จะให้ดูตัวละครผมนะ นี่ฮาแลนด์ซุนฮูมิน แล้วก็เอ็มบัปเป้ แต่ที่เหลือไม่รู้จักครับทุกคน ก็ขอโทษนะครับ ที่มีเสียงรบกวนเยอะแยะนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ไปทุกคน เราจะได้เจอกับทีมอะไร ทีมที่รู้จักหรือว่าไม่รู้จัก ไปดูนะครับทุกคน ไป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 ดูกัน เฮ้ย ทีมอะไรทุกคนช่วยบอกหน่อยนะทุกคน ผมไม่รู้จักจริงๆนะทีมเนี้ย ช่วยบอกด้วยนะทุกคน เออ ไม่รู้จักว่ะ ก็ขอโทษจริงๆนะ คือผมอยู่แมนยูอยู่แล้วอ่ะเอ้ยแมนยูของแท้อยู่แล้วสำหรับผมนะครับ ไปดูว่าผมจะยิงเขาได้กี่ลูก ไปดู ขอโทษนะเน็ตผมช้าเกินไป ไปทุกคน จังหวะนี้ผมได้บอลปุ๊บ ส่งมา ส่งมา ส่งไปให้ซุนฮูมิน ซุนฮูมิน ส่งมันไปหาเอ็มบัปเป้ เอ้ย เอ็มบัปเป้กูโดนแย่งแล้ว สวยดีนะผมได้บอล อ๋อ แล้วกูเตะออกทำไมเนี่ยอ๋อ ไอ้เหี้ยอะไรกับการเตะออกมากเปล่าวะกู ไปไปไปทุกคน เอาแม่งเน็ตกูค้าง ทุกคนผมขอโทษนะเน็ตผมค้าง ไปทุกคน ผมได้บอลแล้ว ส่งบอลไป ส่งให้ซุนฮูมิน จังหวะนี้ ส่งให้ฮาแลนด์ เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยเลยเหรอทุกคน โอ้กูยิงไม่เก่งเองมั้งอีสาดอุ้ย มาดู มาดูนะครับ ตอนนี้ขี้เกียจพากมาก พากจนเจ็บคอหมดแล้วทุกคน ไม่รู้จะไหวไหมนะ เอ็มบัปเป้ต้องให้เอ็มบัปเป้ยิงนะทุกคนเพราะเอ็มบัปเป้ยิงโคตรแม่นอะ ฮาแลนด์ก็ยิงแม่นอยู่นะ ซุนฮูมินก็ยิงแม่นเออ แม่บอลแล้วส่งให้ใคร ส่งให้ใครจังหวะนี้ผมส่งให้ใคร เอ้ยเอาอ่ะส่ง ให้กูโดนแย่ง นี่นะครับไม่รู้ว่า ถ้าลูกนี้ผมส่งให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จะยิงได้ไหม อ้าวแม่ง ไม่ผิดหวังจริงๆครับประธานเป้ของเรา ชนะอยู่แล้วนะครับเจอตัวอะไรก็ชนะครับ จังหวะนี้ใครก็ไม่รู้ส่งให้เอ็มบัปเป้นะคือผมไม่ค่อยรู้เรื่องบอลนะ แต่ผมก็รู้นิดนึงอะทุกคน ซุนฮูมินกูโอ้ยเสียดายซุนฮูมิน ไปได้บอลแล้วส่ง ไปให้ประตูเลยอะอู้แต่กูส่งออกโอ้ ทุกคนก็ทนรอเสียงภาคผมหน่อยนะเพราะเสียงภาคผมมันแบบ กระจอกไปหน่อยนะทุกคน ก็ใจเย็นๆนะทุกคนอย่า อย่ากำหมัดมาต่อยผมนะทุกคนอย่าหาทำนะ เอาแล้ว เอาแล้วจะเป็นยังไง อืม เออได้บอลแล้วได้บอลแล้วนะ เอาแล้วไงกู เออสมน้ำหน้า ทุกคนผมได้เปิดแล้ว เอ้ยไม่ใช่เขาได้เปิดนี่หว่า แม่งไม่เสียหน้าหมด ไป คือตอนนี้ผม คือเวลาผมแข่งกับมาดริดผมชอบแพ้ไปทุกคนมาดริดเขาโคตรโหดเลยว่ะ ผมเจอเอ็มบัปเป้อีกร่างนึงอะ แต่ร่างนั้นเขาโหดจริง โคตรโหดเลยทุกคนร่างเอ็มบัปเป้นั้น โหดจัด เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอกันรอบหลังนะ ว่าจะยิงได้ถึงสองประตูไหมเอ็มบัปเป้เรา คอยดูนะทุกคน ไปดู กันเลย มาจังหวะนี้ ซุนฮูมิน โอ้แม่งเลย ก็ขอโทษทุกคนนะครับ ที่ผมไม่ได้อยู่ใกล้เน็ต ผมก็เลย เออเนี่ยมันก็เลยแบบไม่มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อุ้ยประธานเป้ โอ้ยยิงเข้าไปแล้วอีกลูกหนึ่งนะคนนี้ ตึง โคตรตึงนะคะคนนี้ น่าจะโดนสั่งสอนมาจากเนย์มาร์หรือเปล่า เอ็มบัปเป้โหดจริงฮะ เนย์มาร์เมสซี่โรนัลโดฮาแลนด์ ผมอยากได้โรนัลโดกับเมสซี่นะ เออแต่ไม่ได้ว่ะ เกม เอฟ ซี Mobile เขาชอบ ทำเตะเท้าซ้ายนะที่ผมสังเกตอ่ะคือเวลาผมยิงอ่ะผมสังเกตอ่ะเขาเตะเท้าซ้ายตลอดเลย เอฟ ซี Mobile นี่จะติดเท้าซ้าย ติดเมสซี่มาแน่นอนเลยทุกคน มา ใกล้จะหมดเวลาเกมแล้วใช่ไหม ผมไม่รู้นะว่าจะยิงได้กี่ประตู เฮ้ยแม่งมันไม่เข้าอ่ะ โอ้เกือบยิงเข้าแล้ว โอ้รับได้ตลอดเลย เขาโหดจริงอ่ะ ทีมนี้จะโหดอยู่แล้วด้วย เฮ้ยจะสู้กับมาดริดคือ คือก็เทียบไม่ได้นะทุกคน มาดริดเขาโหดจริง แต่ถ้าไอแต่ถ้าผมเอาชื่อให้เพื่อนผมดูให้มันมาดูคลิปเนี้ยอย่างเช่นไอเบสอะ ไอเบสน่าจะสู้ไหวนะเดี๋ยวให้มันคอมเมนต์อยู่ คลิปนี้ จะไหวไหม คน มาดูกันว่า จะยิงได้กี่ประตูไม่แต่ผมว่ามันจบเกมก่อนงี้ยังไงผมก็ไม่ได้ยิงอะทุกคน เดี๋ยวคอยดูนะทุกคน ว่าผมจะได้ยิงไหม เพราะมันจะจบเกมแล้วเนี่ยทุกคน สรุปไม่ได้ยิงแน่เลย โอ้โห ไม่เสียดายว่ะลูกเมื่อกี้ที่มันยิงชนคานแม่งเอ้ยเหี้ยจบแล้วโอ้